ចាំចំយូរ
ដុះឲ្យបន្តិច
เก็บลองกองอีกค่ะ
អា ដឹង ដល់ហើយភ្លេចគាត់ទៅ ថៃ លេងអញ្ចឹង
พี่น้อง
ឯងចូលពុជ
អី
มื้อนี้มื้อนี้ไทยบุรีรัมย์เพิ่นมาเอาหมากลองกองเด้อค่ะเด้อตลาดหนองหงส์
គាត់គាត់គ្នាគាត់ទៅថៃ គាត់ដងគាត់ មាន
ผู้ใดอยากซื้อ เทศบาลบุรีรัมย์ว่าซั่นว่า ผู้ใดลูกค้าประจำทาเด้อค่ะมื้อนี้สดๆจากสวนลองกองลองกองนี่ สวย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 
ចាំ ថ្ងៃក្រោយ ប៉ាថ្ងៃក្រោយ ទិញមន់ទីបី
อ่าสวยสวย กองสวยสวยค่ะ เทศบาลบุรีรัมย์บ่ตลาดหนองหงส์บ่ข่อยยังบ่เคยไปเลย โอเค
สดๆจากไร่
สดๆจากสวนค่ะ นี่มังคุด เอามังคุดไปกิน พู้น พ่อใหญ่สุทัศน์เลาขึ้น <laughs> มันบ่แข็งบ่อันใดอันใดมันแข็งก็แข็งก็กินบ่ได้
เก็บไปกิน
ฝากแฟนช่องป้าแก้วด้วยเด้อช่องป้าแก้วพาทำสวนค่ะ พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแก้วด้วยนะคะ ทีมงาน ผู้ช่วยแอดมินค่ะ ดูทีมงาน อันนี้ผู้ช่วยแอดมินค่ะ ดูผู้ช่วยไปก่อนนะคะ <laughs> แอดมินป้าแก้ว แอดมินป้าแก้วสวยนะทุกคนดูดู อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าแก้วนำเด้อค่ะ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
พอมา